ปุ๋ยศักดิ์สยามส่งเสริมเกษตรกรไทยฉลาดใช้ ปุ๋ยศักดิ์สยามปุ๋ยดีมีคุณภาพ
สุดสัปดาห์ในช่วงนี้นะครับยังคงติดตามการบริหารจัดการน้ำของคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับช่วงนี้จะมองไปที่อีกหนึ่งโครงการที่สำคัญก็คือโครงการปรับปรุงและพัฒนาแหล่งน้ำตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ดำเนินการโดยกองทัพบกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะครับเราจะมาติดตามกันนะครับว่าโครงการนี้มีความคืบหน้ามากน้อยแค่ไหนแล้วแล้วพี่น้องประชาชนจะได้รับประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับวันนี้ร่วมพูดคุยกันนะครับกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะครับร่วมพูดคุยกันนะครับกับทางด้านของพลโทสถาพรศรีมาสุรรักษ์นะครับเจ้ากรมการทหารช่างครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านครับช่วยเล่าที่มาที่ไปของโครงการนี้ให้พวกเราฟังหน่อยครับ
คือกองทัพบกเนี่ยไม่มีงบประมาณที่เป็นของกองทัพบกเองนะครับในเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำซึ่งในปีห้าเจ็ด
ครับ
ได้มีการ พัฒนาแหล่งน้ำไปแล้วรอบหนึ่งในต้นปีนะครับซึ่ง กองทัพบกได้ดำเนินการตั้งแต่เดือนมกราคมและสิ้นสุดเดือนมีนาคม
ครับ
ครับไปทั้งหมดประมาณสี่ร้อยล้าน มีอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับทั้งสี่กองทัพภาค ก็สำหรับหน่วยที่ไปปฏิบัติมีทั้งกรมการทหารช่างและหน่วยทหารช่างของกองทัพภาคต่างๆทั้งสี่กองทัพอันนั้นเราดำเนินการเสร็จไปแล้วนะครับ และส่วนตั้งแต่ที่มีคสช.นี้คสช.ถือว่าวาระ น้ำเป็นวาระแห่งชาติ เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีการเร่งรัดการดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ครับ
ในทุกพื้นที่ของประเทศเหมือนกันครับโดยที่ ลักษณะของการดำเนินการทางงบประมาณเป็นการเบิกจ่ายแทน กับส่วนราชการสองส่วนคือกรมทรัพยากรน้ำและก็กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับซึ่งงบประมาณที่ใช้ทั้งหมดก็แปดร้อยแปดสิบเอ็ดล้านบาทครับ
ครับ
ขณะนี้เนี่ย หน่วยทหารช่างของกรมการทหารช่างและกองทัพภาคต่างๆกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่
กำลังปฏิบัติกันอยู่บนพื้นฐานของงบประมาณ
ครับ
แปดร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทนี้นะครับอย่างนี้ครอบคลุมโครงการทั้งหมดกี่โครงการครับ
ใช่ครับ ทั้งหมดจะมีด้วยกันอยู่ สิบ สิบแปดจังหวัดครับยี่สิบเจ็ดแผนงานครับ
ครับ ครับ ยี่สิบเจ็ด แผนงานตรงนี้ก็รับมือน้ำแล้งกับน้ำท่วมนะครับครับแล้วเรื่องของระยะเวลาของโครงการนี้นะครับเริ่มต้นแล้วก็คาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงไหนครับ
ครับ คือระยะเวลาของโครงการนะครับเนื่องจากว่า ท่านผู้บัญชาการทหารบกหัวหน้าคสช.นะครับท่านได้ สั่งผ่านท่านพลเอกฉัตรชัย สาริกัลยะประธานบริหารจัดการน้ำเนี่ยว่า จะต้องแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยให้ได้ โดยที่ ในช่วงที่น้ำจะท่วมเนี่ย ก็ให้สามารถระบายน้ำได้ดีขึ้น
ครับ
แล้วก็สามารถกักเก็บน้ำไปใช้ในฤดูแล้งได้เพราะนั้นเราก็มีแผนการทำงานเลย ว่าตั้งแต่ที่คสช.เข้ามา บริหารจัดการเนี่ยนะครับตั้งแต่ปลายเดือน พฤษภาคมเป็นต้นมาซึ่งน้ำก็มีการอนุมัติให้ดำเนินการได้เนี่ยในเดือนกรกฎาคม
อืม
เพราะนั้นระยะเวลาที่เราดำเนินการเนี่ยเราจะมีอยู่แค่ประมาณสักสองเดือนเศษๆครับ
สองเดือนเศษๆกับยี่สิบกว่าแผนงานเนี่ยนะครับ
ครับเจ็ดสิบวันนะครับเจ็ดสิบวันโดยเราเริ่มดำเนินการแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม
อืม ครับ
ขณะนี้วันที่สิบ
หก
สิบหก
สิงหาคม
สิงหาคมนะครับเป็นระยะเวลาประมาณ
ครับ
ยี่สิบห้าวัน
ครับ
ความก้าวหน้าในการดำเนินการไปแล้ว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ
อืม
ยังเหลืออีก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทุกงานเนี่ย ทั้งยี่สิบเจ็ดงานเนี่ยจะแล้วเสร็จในวันที่สามสิบกันยา
อืม
เป็นอย่างช้า
เรียกได้ว่าเป็นแผนงานที่ ทำด้วยความรวดเร็วเพื่อผลประโยชน์กับพี่น้องประชาชนใช่ไหมครับ
แต่อย่างไรก็ตามท่านผู้บัญชาการบกท่านก็เน้นย้ำมาเรื่องของความปลอดภัยเรื่องมาตรฐานนะครับแล้วก็เรื่องการสร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน
ครับ
แล้วให้ประชาชนมีส่วนร่วมนะครับ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยประชาชนที่มีส่วนร่วมเนี่ย ทั้งในด้านการที่ปลูกไม้การ